Kick.
สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับใจ CHANNEL ครับ วันนี้เราจะไปดูรถไฟลอยน้ำนะครับผม เราไปเที่ยวกันเลยนะครับผม ไปเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านโคกสลุงนะครับผม จังหวัดลพบุรีครับ ไม่แน่ใจว่ารถไฟจะมากี่โมงนะครับเจเอกก็จะไปสอบถามนะครับ คนในพื้นที่นะครับผม มีนักท่องเที่ยวนะครับ มาอากาศร้อนๆนะครับ ก็ยัง นะครับ <laughs> มาเซลฟี่กันนะครับ น่ารักนะครับ แม้อากาศจะร้อนนะครับ นักท่องเที่ยวเราก็ยังมา เซลฟี่กันนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นจุดไหนนะครับ ผมที่ว่ารถไฟลอยน้ำน่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่านะครับ ที่ว่ามาจอดเนาะ ครับ ที่เราเคยเห็นกันในภาพถ่ายนะครับผมน่าจะเป็นจุดนี้นะครับ แล้วก็ มาดูน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับผม น้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ตอนนี้ก็อยู่ที่ 79 นะครับ 79.61 นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับ ลดลงมานะครับจาก 79.76 นะครับผม วันนี้ก็มีการระบายน้ำนะครับ ใน อาคารระบายน้ำล้นนะครับ ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผม ก็มากินลมชมวิวกับเจ CHANNEL นะครับผม ปีนี้น้ำก็จะเพียงพอนะครับผม เสียงรถไฟมาแล้วครับผม 1 ปีจะมีครั้งเดียวนะครับ รถไฟลอยน้ำนะครับ ก็จะมีจอดให้นักท่องเที่ยวนะครับ เที่ยวชมเลือกซื้อสินค้าและผลิตภัณฑ์นะครับ ของบ้านโคกสลุงนะครับ สถานีโคกสลุงจังหวัดลพบุรีนะครับ ขอบคุณมากนะครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับผมที่ เข้ามารับชมจ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับจนจบนะครับผม วันนี้ก็ ฝากไปเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยววันหน้ามีโอกาสมาจะพาเที่ยวชมครับให้ทั่วกว่านี้นะครับวันนี้พอดีติดภารกิจนะครับผมก็ถ่ายได้เที่ยวนี้นะครับ ก็ รักษาสุขภาพด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อากาศร้อนนะครับกลางคืนหนาวนะครับ หลายๆจังหวัดก็มีฝนตกด้วยนะครับผม3ฤดูเลยนะครับอากาศเปลี่ยนในวันหนึ่งนะครับมี3ฤดู2ฤดูก็ ครับผมขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับผมมีความสุขสมหวังนะครับ รักเจน้อยๆขอให้รักนานๆนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ อากาศร้อนนะครับแวะกินกาแฟนะครับป่าสัก7นะครับที่บ้านโคกสลุงนะครับผม อยู่ใกล้กับวงเวียนนะครับวงเวียนโคกสลุงนะครับผม นี่ครับจะเป็นวงเวียนนะครับ
Kick.